ขอเสียงปรบมือให้พี่ลิปออยผมหน่อยฮะ
ครับ
สวัสดีครับ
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 ผมมายืนนี่ทำให้คุณตุ้ยหล่อขึ้นอีกเยอะเลยนะเนี่ย
ผมมาประกบสองคนนี่นะหล่อจมเลยนะ
ฮะ
คุณตุ้ยผมชอบท่าแฟนคลับคุณจังเลยอ่ะ
ท่าอะไรฮะ
นะแขนจะโบกอย่างเงี้ยไม่รู้แขนบวมขึ้นอีกเยอะกว่า
ฟังนู้นเนี่ยฝั่งนู้นนะ
ทำไปเล่นไปนะฮะเห็นอย่างนี้ที่ยืนอยู่อายุรวมกันเป็นหมื่นนะฮะที่ นะฮะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะฮะแต่คุณภาพคัดแน่น
เนี่ยเอาอย่างนี้คุณตุ้ยเดี๋ยวฝากละครก่อนดีกว่ามีผลงาน
นะ
มี
อะไรบ้าง
อะไรบ้างตอนนี้
ครับผมก็เร็วๆนี้ฮะกำลังจะเปิดกล้องนะฮะสองเรื่องติดเลยนะฮะเงาพรายเรื่องหนึ่งนะฮะแล้วก็ชื่อชีวานาวีนะก็เจอผมได้ทางช่อง3นะฮะ
ช่องสามเล่นกับใครบ้างครับ
เนี่ย เงาพรายนี่เล่นกับพี่หนุ่มสอนรามนะฮะแล้วก็พิงกี้นะฮะส่วนชื่อชีวานาวีนี่เล่นกับหยาดทิพย์นะ
โอ้โห
เย้
อุ้ยมายังไงเนี่ยอุ้ย ลุยไม่ใช่ลุยไม่ใช่ลุย ไม่ยังไง
หลงอะลูก ลูกเต่าเราใคร
ลูกใครมาเอาไปซะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโยนลงไปให้นะ
อ่า นี่
แล้วมีผลงานสองเรื่องนี้เท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ฮะละครนะก็เจอผมได้ในช่อง3ถ้าเปลี่ยนช่องก็จะไปเจอเป็นทันที
เราไม่เจอ
นะฮะ
แล้วแฟนคลับคุณตุ้ยนี่ตามไปทุกที่ไหมครับ
ครับผมเลยแค่ตามไปยกเว้นในห้องน้ำจะไม่ค่อยเข้าไป เข้าทุกที่อยู่นะฮะ
ผมมีรางวัลคุณตุ้ยอยากแจกไงแจกเลย
นี่แหละที่เราบอกกันเมื่อกี้นะฮะนี่เป็นบัตรนะฮะเป็นบัตรเข้าชมนะฮะลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพรานนะฮะอย่างที่บอกอันนี้แจกฟรีๆเลยใช่ไหมฮะ
อ่า
แจกเลย
นะฮะใบละ200นะฮะ
ไม่ใช่
เอา
แล้ว
เอาไปอ่ะ
ผมขายไป150คุณตุ้ยขาย200จะขายได้เหรอ
ไม่ก็เงียบๆไว้ด้วยแบบอย่าไปบอกเจ้าของก็สิ
โอ้เนี่ยเลยนะ
แล้วก็มีเงินกันว่าแจกเนี่ยครับนะฮะเราแจกง่ายๆเลยดีกว่า วันนี้วันแม่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
วันแม่คุณแม่ท่านใดมีลูกมา2 คน
ใครมีมาสองลูกเฮ้ย
นะฮะ ผมไม่ใช่แน่นอนลูกโอ้โหอะไรสองลูกลูกมา2 คนชายคนหญิงคนขึ้นมารับเลยฮะ
เอ๊ะคนไหนขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ครับเดี๋ยวว่าเซนนี้เราแจกกี่ใบเดี๋ยวว่าเราไปเดี๋ยวว่าไป
ให้ไปเลย
มาคู่หนึ่งมาคุณแม่มาเลยคุณแม่ไหนครับเอาลูกมาดูก่อนนะ
เราให้คุณตุ้ยดูครับให้คุณตุ้ยดู
ไหนฮะลูกไหนครับนั่งอยู่ไหนฮะ สามีไม่เอาสิครับเอาลูกฮะ ไหนฮะ ไหนฮะลูกอยู่ไหนฮะ นี่ลากมาเลย
นี่ของแท้ของแท้ของแท้ของคุณตุ้ยเลย
ลากมาเลยนี่ ขอให้ นี่
กล้องเตรียมถ่ายกล้องเตรียมถ่าย
ข้อเดียวไทยนี่นะฮะถูกต้องนะฮะผู้ชายลูกเอาลูกหน่อยเอาลูกมา
ถูกต้องนะครับ คุณพอแล้วครับ
เอาอะไรใหญ่เลย
คุณแม่ครับคุณเสื้อเขียวขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
นี่
ผมให้คุณเสื้อเขียวขึ้นมา
ตอนนี้นะครับขอบคุณครับทางวายครับผมครับ
ยืนตรงนี้เดี๋ยวคนจะได้ถ่ายรูปง่ายๆยืนหันหน้าออกไม่ต้องให้ผมถ่ายนะผมถ่ายไม่เป็น
ได้เลยนี่
ไหนๆขึ้นมาแล้ว
มาครบเลยฮะสองลูก
อันนี้แจก
แจกเลย
คุณแม่นี่นะฮะ
เขาอยากถ่ายรูปทางนู้นด้วยครับกล้องอยู่ทางนู้น
ผู้ชายคนหญิงคนนะฮะเป็นตุ๊ดมาลูก มันไงล่ะมันเล่นอะไรกับผมใช่ไหม ขอบคุณครับโอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณด้วยเขาขอถ่ายรูปเป็นรูปหมูหน่อย
ฮะ รูปงูครับ กดไม่เป็น
เอาตายแล้ว ตายแล้วกดไม่เป็น
ฮะ อ่ะร้องเพลงกันเลยดีกว่าสามคนแพ้เลย
โอ้โหกล้องนี้
เป็นไงล่ะสิ่งที่พิเศษเลยนะเนี่ย
สิ่งที่พิเศษอ้าว
วันเดือนปี
เดือน
โอเค นะ
โอ้โห
โอเคครับขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ช่วงนี้งั้นเดี๋ยวให้คุณตุ้ย พักผ่อนแล้วไปปฏิบัติภารกิจต่อขอเสียงกรี๊ดดังๆให้คุณตุ้ยอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ครับ